<coughs> ເອົາແລ້ວ. ຫຍ້າອອກແລ້ວ. ໄປແລ້ວຈະໄປເຫິງໃດ ຕັ້ງເວລາ ຮຽບຮ້ອຍບາດ ໂອ້ ຈຶບ ມາ ວ່າ ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພໍ້ກັນຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະອາກາດເຢັນຄືເກົ່າ ມື້ນີ້ລົມວອຍໆຕອນເຊົ້າເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈຄືເກົ່າ. ໄປຮັບຊ່າງມາແລ້ວມື້ນີ້ ມາຮອດມາເຖິງ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ແລ້ວກໍຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດມາເຖິງ ຫົວລົມ ມື້ນີ້ກະຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດ ມື້ນີ້ລົມໜາວວອຍໆ. ທາງຊ່າງເຮົາ <coughs> ໂອ້ ຄືແສງແດດແຍ່ຄັກແທ້ມື້ນີ້. ພີ່ ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ເນາະ. ເຮັດຫຍັງທອງໃສ? ເຮັດຫຍັງເນາະ? ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ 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 ສະບາຍດີ. ທາງພໍ່ຊ່າງເພິ່ນເຮັດຫິ້ງແລ້ວບັດນີ້. ເຮັດມ້າແລ້ວບັດນີ້. ເສຍດາຍກະອັນໃດ ເຮົາກະ ເສຍດາຍກະມັນບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ຂີ່ແລ້ວ ເຮັດລຳໂຕນີ້ແຫຼະ. <laughs> ໂຕໃດມັນອັນນັ້ນກະບໍ່ ໂຕຢູ່ເທິງຜູ້ໄວ້ຕໍ່ອັນລົງ
ໄວ້ກາດໄວ້
ໄວ້ກາດ ໄວ້ໂບກ.
ໄດ້ໃຊ້ງານຂີ້ປູນເຕັມເບິດເລີຍ.
ໂດຍ.
ฮะ มื้อคืนนี่ชวดหูเมื่อลมอูกอูกได้มื้อคืนนี่ แม่น <coughs> เฮาว่าแซดบัดนี้ว่า
ลมแต่เช้าขนาดนี้เนาะ
แม่น มื้อนี้สงสัยสิมีลมแต่เช้ามื้อนี้ กินข้าวได้ล่ะ
กินแล้ว
กินกับหยัง
กระปู
ต้มแจ่วกระปู
จำออน
จ้ำอองมัน เอ้า เอิกมันไปใช้เอิกมัน ท้องใส่กิน
บ่ใส่กินปลาทู
ท้องใส่กินปลาทูลุงเชื่อ ท้องใส่ไปก้านเขียดบ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
โดย
นี่คือเฮ็ดมาเด้อ โอ้ ทางประตูแล้วสิผสมปูนนะบัดนี้ มื้อนี้คือลมแต่เช้า ใช้ลูกเต้าไปใส่เบิดล่ะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน <coughs> ฮะ เพิ่นสิเฮ็ดมาได้บัดนี้ ย่างมาเบิ่งกัน เฮ็ดมาแล้ว คันบ่ตัดจักสิเอาใส่เนาะ คันสิไปหาอยู่ป่าก็บ่มี ปูไว้เพื่อสร้าง น้ำก้อนนี่ล่ะ น้ำก้อน น้ำก้อน น้ำรด น้ำรด น้ำก้อนมาใส่ <coughs> ได้ปะ ใส่ เอาน้ำก้อนลง มื้อนี้มีให้กินมื้อนี้เบิ่ง มีปลา อะละ มีปลาไปนะ สิแกงมื้อนี้ สิแกงปลา ใส่เนาะ มีหยังนี่นะ สิแกงปลามื้อนี้ แกงปลาใส่ไข่มดแดงเบิ่ง เทน้ำใส่ ไปใส่ถังไว้ก่อน เอาไว้ ห้วย คือย่างแบบบ่ คือคดแท้นี่ เอานี่หมากบวบ ซื้อปลา ไข่มดแดงพร้อม เขาใส่ไปเก็บมะกอกอยู่บ่มื้อนี้ ได้บ่ เอ้าเว้ย ตำแจ่วไว้นำเด้อฝนเด้อ ตำแจ่วมะกอกนำเด้อลูก หามะกอกเลย อยากกินแจ่วมะกอก จ้ำแจ่วกินกับหมากกะแตบนี่ ผักถั่วแฮ กำลังลงไม้ลงมือพี่น้องเอ้ย ทางพ่อช่างเฮาเฮ็ดม้ากันนะว่า บ่เฮ็ดม้าขึ้นฮ้านบ่ได้ <coughs>
มาแต่เช้า
<laughs> บ่หนาวบ่ติ หนาวแท้ใด มื้อเช้าตื่นมาลมอูกอูก เสร็จบัดนี้มา เอ้า นั่นนี่ก็เป็นบัดนี้พู้ มานะ โอ้ มานะดีเนาะ หากินตามหิ้ง ขึ้นฮอดเฮือนทองใสอะ เบิ่ง ทางช่างกำลังเฮ็ดม้าอยู่ ให้ทางน้องน้ำฝนลกผักลกหยังเตรียมไว้อันเฮ็ดกิน ทางสาวบุญให้เฮ็ดกินกัน หัวลมหัวหนาว โอ้ หากะไคแน่เมื่อวานนี้ นี่มาอีกแล้ว ใส่ไว้ แกะเอา ผักกาดก็บ่แม่นเป็นสีม่วงนะบ่ ผู้ใดเอาตัวผู้ ผักหอมก็ย้อนเอา ได้ปลูกก็พอได้กินผักขี้ขมอันนั้นเบิดละบ่
ผม
เมื่อวานนี่คือเห็นอยู่ใส่แกงเขียดแล้ว
แม่ตู้กินแหละ
เจ้ากินแล้วสิใส่แกงบ่สิใส่แกงปลาน้ำจังดอก อืม อืม จนสิบ่มีใบช่อยแล้วผักบัวก็ได้ อืมกินดุโพด นี่เด็ดเอาน้ำผักกาดนี่ก็ได้ ผักหอมย้อนเอาไปใส่แกงน้ำใส่ผักหอมน้ำมันจั่งแซ่บ
อากาศก็แม่ซื้อวานนี้ก็ยังบ่ได้กิน
บ่มันใส่ผักกาดนั่นบ่แซ่บ
อ๋อ
แกงปลาเราต้องใส่ผักกาด
อากาศนี้
แม่นผักกาดคืนเราก็บ่ได้เอาหลายดอกเอาปนกันนิดหน่อย แม่อยากใส่อัน นั้นพู้ผักขี้ขม
บ่ได้เอาบ่ได้ไปเอา
ไกลบ่ให้ท้องใสไปเอา ใกล้บ่ กันไกลแล้วบ่ไปคันใกล้แล้วจั่งเอา ใส่แกงมันจั่งแซ่บเอาบ่หลายก็ได้แม่ว่าโอ๊ยซื้อปลาไปแกงใส่ผักขี้ขมก่อน เอามาแต่ไสสาวาน
แม่ตู้เพิ่นออกไปเอาอยู่เพิ่น
โอ้เอาพอ
เราไปเอา
เอาพอแล้วผักบัวค่ะย้อนเอาผักอันหอมบัดนี้ อืม ผักกาดกับผักแล้วก็เด็ดรากมันออก <laughs> บ่เอาหลายปานใดก็ได้ พอเราแกงมันมีสีสัน
โดย
คันเราบ่ใส่แล้วมันก็แซ่บ อืม เอาอยู่ทุ่งนาบ่ผักอันนั้น
แม่นมันเป็นไหนา
อืม อืม
น้องเพิ่น
เสียมเสียเสียเสียเอาเนาะ
โดย
ใส่แกงปลามันแซ่บอะ
อย่าให้แม่ตู้ไปเอาให้
ใส่เราได้เราแฮ่งผู้เฒ่าอยู่ เจ้าหาไปเอาคราวเดียว <laughs> ไปเช็ดๆๆไปเอาคราวเดียวแล้วมาโลด
โดย โดย
คันให้ท้องใสไปมันก็สิดนอีก
แม่น ทางไทย
<laughs> ท้องใสเป็นผีกองก้อยพุ่นน่ะ
มันไป
ไปคราวเดียวมาแต่ดน
คนมันใจเย็นแล้วมันไปใส่แล้วก็คอยวิ่งมัน
อืม
ของใส่
อืมๆๆ
เดี๋ยวสิเอาไปเอาเอง
อืมเอาเองโลดเราเอาแล้วเราเข้าใจไปเข้าใจมา
โดย
ทันอยู่ดอก เพราะว่า
ทัน
อืม
ไปไกลปานใดวิทย์นี่วิทย์บอนโรงเรียนหั้นก็ฮอด
อืมขี่รถถีบไปบ่
บ่แล้วย่าเอานี่แหละ
แช็ดๆอยู่
วิทย์โรงเรียนนี่ก็ฮอดแล้ว
อืม อืม
ให้นา
พอดีได้ดกผักไว้แล้วจั่งไปเอา
โดย
พอดีมากินง่ายมื้อนี้แกงปลาข่อใส่อัน อ่า <coughs> ไข่มดแดง โอ้ยไก่ขึ้นหิ้งขึ้นฮ้านจะได้กระถ้วยบวงตกแตกแล้วเนาะฝนเนาะ ผักกาดตด <laughs> พอแล้ว อันนี้ได้สาผักกาดอันนี้โอ้ตัวนี้ได้คักเจ้าคือบ่ซอยเอาอันนี้
กันนี่บ่
ซอยเอาไว้มัน ผักกาดแกกได้เขาเอิ้นนะ บ่จะใส่พอมีสีสันพอละบ่เอาใส่หลายพอ พอแล้วเอาผักหอมบัดนี้ ผักหอมนำ ซ้ำขายมัดหนึ่ง โอ้โหคือคักแท้พอดี เฮ้ย พอมันเอาแต่4 โมงเช้า6 โมงเช้านี่ ควันกุ้มกุ้ม ของใส <laughs> ต้องเอาสายน้ำมาเปิดใส่แถวนี้แล้วนี่ โอ้
ลม แห้งเลยเนาะ
เบิ่งทุกเพิ่นเฮ็ดมาก็ได้หั่น บ่แม่นสิเฮ็ดมื้อนี้นั่นมื้ออื่นเนาะเพื่อสิแล้ว
เฮ็ดข้าวโบกเนาะ
เพื่อโบกเพื่อหยัง <coughs> เป็นอยู่ว่าทางไส <coughs> เอาแล้ว ประตูก็อยู่ทางใต้มันก็คักปานหยังแหล้วเจ้า
มันลม
เอาแล้ว หญ้าออกแล้ว ไปแล้วว่า ไปแล้วว่า โดย น้องฝนไปหาผักมา ผักขี้ขม
นึกว่าเห็นหน้าเพิ่นคง
หืม ฝนไม่เอาแล้วต้องใช้บ่ให้ไปยันเป็นผีกองก้อยนะฝนนะ
เราอยู่หน้า
พูดเราไปเอาผู้บอลในตู้บ้าน ทางสายไปข้าวเดียวมาเบิดมือ
แถวบ้านน่ะบ่ได้มีได้ยังบ่ได้ออก เดี๋ยวมากอกเด้มากอก
มะกอกเดี๋ยวสิตำแจ่วแล้วก็บีบกอกใส่โอ้ยผักขี้ขมจ้ำกับกระแซ่บได้เฮา
ไม่ขอแป้วแล้ว
ไปแล้วจะไปเฮิงได้
เพิ่งเขา
ตั้งเวลาใส่10 นาที
เดี๋ยวมีขี่ไปเพิ่งดอกมันคือยา
<laughs>
เฮ็ดมาเพื่อเฮ็ดมากอกฮะ แถวบ้านน่ะบ่ได้มีเด้
บ่มีบ่ โอ้ยตัวมันใหญ่มันบ่น่ะเชื่อ
มีแล้วก็มันสิหล่นบ่หล่นอยู่บ่
ร่นอารมณ์แห้งอยู่มัน
คันเจ้าไปช่วยบ่ทันงัวใด มะกอกนี่เฮาต้องเก็บแต่เช้าเนาะ
แน่นอนอยู่แล้วทันอยู่แล้วงัวน่ะ
ซามนาเฮาดอก
มาไปคือกัน
ต้นเช้างัวบ่ค่อยเข้าแล้ว มันเป็น
เจ้าไปช่วยแล้วงัวเข้า
ก็จะเป็นอะไรมันนั้น แต่ที่บ่ค่อยเข้าได้ดอกงัวทางไหน
งัวยานมากอกบ่
<laughs> เจ้ากอกใจหัวมันวะ
ว่าที่เนี่ยมัน
<laughs>
มันกอกอยู่
มีสวนบ่มีหัวบ่
โอ้
นะ ว่าเป็นบุญหน้านั่นนี่มัน
มาเพิ่นก็ได้ เฮ็ดคักแน่ดีดอกเนาะ
ยันกอก
<coughs> เอาแล้ว
เป็นได้งัวบ่เข้าดอกนะต้องได้สวนมัน เอ้สวนมันต้องสวนมัน
มันเข้าสวนมันจ้ะ
<coughs> กำลังเฮ็ดมาเตรียมบาด
ว่าแต่มื้อนั้นก็ยังว่าไปก็ยังว่าหาใช้ก็บ่เห็น ไปเบิ่งในสวนมันบ่ชีพุ่นในสวนมันบ่ชีพุ่น
<laughs> โอ้มื้อนี้มาเฮ็ดลมอีกมื้อนี้เนาะวานนี้บ่ลมสองมื้อ นี่มาอีกมื้อนี้ แม่นสิ อันนั้นเพิ่นก็เนาะเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ดีดอก โอ้ย โพดโพดอกมื้อนี้ โพดโพ หากระมื่นตาสบายเมื่อวาน เรียบร้อยคาน คานี่อีกล่ะบ่เรียบ
เรื่องหนังเนาะ
เรียบร้อยบาด โอ้ จึบมา ว่า เฮ้ยมาคักปานยังบาด
บอกแล้วบอกว่าเนาะเขาก็ตำพวกว่า
หืมบ่ตามดอก บ่ถึงบ่จักติ
อยู่เทิงอยู่ลมมันหมู่เตาค้าอยู่แล้วอยู่ลม
อ๋อลุมเตาขา ทางใส่เบิ่งอะ เจอไอ้เด้อ
เข้ามา
หืม มาสองขา มาเฮ็ด เพิ่นเอิ้นสองโตโตหนึ่ง ทางประตูเฮา เตรียมอุปกรณ์ ตั้ง วงกบ มื้อนี้ยันตั้งวงกบทั้งนั้นมื้อนี้ ถือว่าไวพอสมควร มากันสองคนแต่หาก เฮ็ดเวียกไว
หัวยาว
ประตูเฮาก็ได้พู้น แกะคานได้ตั้งแล้วเดี๋ยววันนี้เนาะ ยันได้ตั้งเบิดสี่วงอยู่ ว่าเทคานเบิดสี่ด้านเด้เมื่อวานนี่ เอ้ย
ข้าวเถอะ
<laughs> ยังจะพูดมานี่ให้เบิ่งกัน ไปเนาะตู่เนาะ คัน <coughs> ดีจ้ะ ไปเยี่ยมแล้วบ่ผู้เพิ่น
บ่ได้ไปจัง
บ่ได้ไปซ้ำ <laughs> เมื่อค่ำเนาะ
เมื่อแว่เฮือนบอกเขา มื้อแลง
เมื่อบอกแม่ยิงเขา
มื้อแลงมันสิไป
เพิ่มนี่เราหนาวใส่ศพมือตู้
เจ็บมือ
บล็อกเฮานี่เบิ่ง มันกะบ่พอนี่ก็ กองนี่นี่พอบ่ตู้ฝาข้างเจ้านี่
ก็ต้องไว้ในหัวหน้าคนต่อ
มีแค่นี้นี่ บล็อกเฮามีประมาณนี้ กะจักร้อยให้รถบล็อกเฮานี่ ฮะ
400-500 ไปแล้ว
แม่นวะ ว้าปานนั้นเพิ่นว่า เออ ว่าเฮือนว่าเฮือนน้อยว่าคือวัดหลาย <laughs> มันบ่แม่นเฮือนน้อยเลยนี่
นี่ผมเลยจะขาย
มันตัวออกมาตัวนี้อีกเนาะ
ตัวนี้มันก็แทนฝานี่เด้ แทนฝาด้านหน้า
คันดอกคันไดเด้
โดยลองไล่เบิ่งกะเบิ่ง
ยากเลยนี่ฝานี่
ทันแน่นั่นเนาะ เฮือนนั้นเฮาเฮ็ดเฮือนนางเมนบัดมันมีสองห้องเนาะ รวมเบิดน่ะ 1,700 แต่ว่าก็เหลืออยู่เด้ อันนี้น่ะสั่งมา 1,500 ยังยิ้มเป้ยเป้ยเฮ้ยแต่เอานี่บ่ บังลมยิ้มเป้ย สบายดีเด้อ เอ้ย ยิ้มเป้ยๆแล้วว่ะ <laughs> คือมืดคือมัวแท้เนาะมื้อนี้ ลมมาอีกแล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นก่อเบิ่งอีกก่อน คันนั่นล่ะมื้ออื่นจังสิสั่งมา ให้เพิ่นมาให้แต่เช้า ยังกะบ่ถูกแล้วทางในรถก็ว่า แกะเรียบร้อย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวสาวบุญจั่งสิอันต่อกันอีกคลิปต่อไป ตอนนี้ทางพ่อตู้เพิ่นยังบ่ได้ย้ายบล็อกบ่ตู้ ฮะ โอ้ สิงอยขึ้นพี้ เพิ่นบ่อนเพิ่นก่อต่อขึ้น เฮ็ดเป็นแข้งเป็นขาขึ้น สร้างเฮ็ดนะ สร้างเฮานี่ก็ เดี๋ยวคลิปนี้สาวบุญขอเบรกก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าต่อกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อน สำบายดี